สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมมาแนะนำนะครับเกี่ยวกับเหล้านิดนึงนะฮะว่า นะครับตอนนี้ผมรับเหล้านะครับอะไรยังไงบ้างแล้วก็จะให้ดูนะฮะเหล้าที่ผมไปซื้อนะครับได้มาวันนี้ก็เลยจะเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับเผื่อมีโอกาส ได้เจอนะครับก็จะได้ทราบว่าโอเคนะฮะแบบนี้ คุณมาร์ครับนะครับก็จะได้เอามาขายผมได้นะแล้วก็จะพอแบบ เรียกว่าอะไรนะครับจะได้พอรู้ว่าเหล้าแบบนี้นะฮะมีราคานะครับแล้วก็ผมนะครับถ้าคุณเจอสามารถเอามาขายผมได้นะครับก็เดี๋ยวให้ดู นะครับก่อนเลยแล้วกันนะฮะว่ามีเหล้าอะไรบ้างนะครับที่ผมได้มาวันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเป็นรูปแล้วกันนะครับ นี่นะครับ วันนี้ที่ได้มานะก็จะเป็นตัวยามาซากินะครับ18 ปีแล้วก็ตัวฮิบิกินะฮะ17 ปีนะครับแบบนี้ราคาหลายตังค์นะครับ นะใครมีนะฮะแล้วอยากขายนะครับสามารถนะฮะแอดไลน์ผมถ่ายรูปชัดๆนะครับส่งมาให้ผมได้ นะครับแล้วเดี๋ยวเราคุยราคากันนะครับเหล้าส่วนมากนะที่ผมนำมาให้พี่ๆทุกคนได้ดูวันนี้นะครับก็เป็นเหล้าที่ ลูกค้าผมนะฮะเคยคุยเคยติดต่อนะครับแต่ยังไม่ได้ซื้อขายกันนะครับก็ถือโอกาสนะครับช่วงนี้นะฮะก็ช่วยๆกันนะครับก็ทักไปหานะครับว่ายังอยู่ไหมนะฮะก็ปรากฏว่าหลายท่านนะฮะเหล้าพวกเหล้าญี่ปุ่นก็ยังอยู่ นะครับก็ได้มีการซื้อขายกันวันนี้นะครับ นะแล้วก็ฝากบอกไว้นิดนึงเดี๋ยวท้ายคลิปแล้วกันนะเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะทิ้งนิดนึงถ้าไม่ลืมนะครับก็เป็นตัวนี้นะครับใครมีสามารถเอามาขายผมได้ราคาหลายตังค์นะครับ อันนี้ผมไปเช่าไม่ใช่ไปเช่าไปซื้อมาก็หลายหมื่นนะครับบอกว่าหลายหมื่นเลยแล้วกัน นะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็น ยามาซากินะ18 ปีเป็นเหล้าเก่าของญี่ปุ่นนะครับเจ้าของก็ซื้อมานานมากแล้วนะผมเข้าใจว่าน่าจะประมาณ 5-6 ปีเลยนะครับ นะเจ้าของซื้อมา บอกผมว่าซื้อมาแค่ 8-9 พันเองนะครับ นะฮะมาปัจจุบันก็ขายได้หลายหมื่นนะครับต้องบอกว่าหลายหมื่น นะครับใครมีก็แอดไลน์นะครับหาผมได้เลยนะฮะยินดีรับซื้อนะครับ โดยเฉพาะเหล้าญี่ปุ่นนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นฮิบิกินะฮะ17 ปีนะครับผมรับตัวเหล้าญี่ปุ่นทุกรุ่นทุกแบบนะครับแต่ละตัวซานโตรี่เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายรุ่นอย่างเช่น17 ปี12 ปี18 ปีอะไรเงี้ยบางตัวก็ไม่ระบุปีนะครับส่วนมากถ้าไม่ระบุปีก็จะเป็นตัวธรรมดาแล้วก็เป็นตัวใหม่ๆที่เขาจะไม่ค่อยระบุปีแล้วนะครับดังนั้นการบ่มเนี่ยมันก็จะน้อยประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นตัว17 ปีเนาะ นะครับแล้วก็นะครับเย็นนี้ก็ไปรับมาอีกเหมือนกันนะครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยไปรับเหล้าญี่ปุ่นถึง4ขวดเลยนะฮะ นะครับค่ำๆผมก็ไปรับฮิบิกิมานะฮะแต่ตัวนี้เป็นตัว21ปี นะครับเป็นตัว limited นะฮะก็ราคาหลายตังค์เหมือนกันนะครับเจ้าของซื้อมา10,000 กว่าบาทนะครับมาขายผมก็หลายหมื่น นะครับบอกเลยว่าหลายหมื่น นะฮะถ้าใครมีก็ทักหาผมได้เลยสำหรับตัวนี้ก็เป็นฮิบิกินะครับจริงๆฮิบิกิเนี่ย มีหลายแบบ นะครับต้องบอกว่ามีหลายแบบ นะครับ มีทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัว limited นะอันนี้ก็เป็นตัว limited นะครับ นี่นะครับแต่ผมแนะนำนิดนึงนะสำหรับใครที่มีเหล้าญี่ปุ่นนะครับนะบางทีคุณอาจจะไปเทียบกับราคาไทยไม่ได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับอยากรู้ราคาชัวร์ๆนะทัก add ไลน์หาผมนะครับราคามาตรฐานแน่นอนที่เขาแบบ คือมีมาตรฐานนะสำหรับร้านผมแล้วก็ช่องผมนะสำหรับเรื่องเหล้านะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเหล้านะเรื่องพระด้วยนะครับต้องบอกอย่างนี้ อันนี้นะครับก็ให้ดูนะฮะว่าเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ลูกค้ามาขายผม2ขวดนะต้องบอกว่า2ขวด นะครับ นี่ นะครับแบบนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมรับนะฮะไม่ใช่เฉพาะเหล้าญี่ปุ่นนะครับอันนี้ก็เป็นเหล้านะครับ วิสกี้นะฮะเป็นสกอตวิสกี้นะครับ คือใครมีสามารถมาขายผมได้นะตัวนี้เป็น Macallan นะฮะ นะครับใครมีนะ ทุกแบบนะครับทุกรุ่นเอามาขายผมได้เลยสำหรับพวกเหล้าญี่ปุ่นแล้วก็ Macallan นะฮะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวแบบนี้นะครับก็ราคาก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าอะไรรุ่นแล้วก็จำนวนปีที่บ่มอย่างนี้ก็เป็น25ปีราคาก็ดีนะครับ ใครมีทักหาผมได้เลยนะผมอาจจะไม่ได้บอกว่าเอ้ยผมรับ พวกสกอตวิสกี้ด้วยเปล่ารับนะครับโดยเฉพาะ Macallan นะฮะใครมีนะครับแบบนี้ คือ Macallan เนี่ยมีหลากหลายรุ่นมากแล้วก็มีแบบเก่าๆด้วยนะครับราคาก็มีหลากหลายราคานะฮะใครมีก็นะครับทักมานะครับเดี๋ยวเราคุยกันนะครับแบบนี้ก็เป็น30ปี นะครับก็ จำนวนนะครับจำนวนปีจำนวนอายุเนี่ยนะครับก็มีส่งผลในเรื่องของราคานะครับแบบนี้ก็เป็นตัวเก่า นะครับใครมียังไม่ได้ดื่มนะฮะอยากขายหรือเป็นของที่บ้านที่เลิกดื่มแล้วนะครับก็ทักหาผม นะครับติดต่อขายกันได้นะฮะ Macallan นะครับอันนี้ก็เป็นพวก นะครับเหล้าญี่ปุ่น นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับก็ฝากนะครับพี่ๆน้องๆด้วยนะถ้าใครมีเหล้านะครับโดยเฉพาะสายเหล้าญี่ปุ่น นะครับฮิบากิยามาสกิแล้วก็มีหลากหลายมากนะครับ เอามาขายผมได้ นะครับและอีกตัวที่ฝากไว้ก็คือ Macallan นะฮะใครมีนะครับยินดีรับซื้อนะฮะราคาคุยกัน นะครับตามรุ่นตามขนาดนะวันนี้ก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านเลยวันนี้คือไปรับเหล้า นะครับ ไปรับเหล้าแบบ4ขวดนะก็ค่อนข้างแบบโอ้โหเต็มที่เลยวันนี้นะใครมีนะครับก็มาขายผมแล้วก็ฝากบอกไว้นิดนึงนะสำหรับเพจผมแล้วก็ช่องผมนะครับ ไม่มีการขายเหล้านะครับคุณไม่ต้องทักมาว่าคุณมาร์คมีเหล้าอันนี้อันนี้ไหมผมอยากซื้อไม่ต้องนะครับ ผมไม่ได้ขายเหล้านะครับผมรับซื้ออย่างเดียว นะครับบอกอย่างนี้นะครับจะได้ชัดเจนกันไปเลยนะครับใครมี นะครับเหล้าญี่ปุ่น นะครับสกอตวิสกี้นะฮะตัวดีๆนะ Macallan นะอย่าลืมนึกถึงผมเอามาขายผมได้นะครับยินดีรับซื้อนะครับราคาคุยกันได้ก็นัดเจอกันครึ่งทางก็ได้นะครับหรือจะให้ผมไปรับถึงที่ นะครับก็ ลดราคาให้นิดนึงก็จะดีนะครับโอเคนะคลิปนี้ก็ไปแล้วครับใครนะฮะที่มีเหล้านะครับอย่าลืมนึกถึงผมด้วยนะครับเอามาขายผมได้ไปแล้วครับ